เมื่อความสัมพันธ์ต้องจบลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะจากเขาหรือว่าเรานะคะ แน่นอนมันต้องเกิดความเสียใจ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือคุณจะต้องคิดถึงอนาคตของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยการเดินจากมาอย่างสง่างาม เป็นสิ่งที่คุณควรจะนึกถึงและให้ความสำคัญมากนะคะ และนี่คือวิธีที่คุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์ toxic อย่างสง่าผ่าเผยนะคะ ข้อแรกก็คือการยอมรับความจริงก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะฟูมฟายแล้วก็นั่งเสียใจ หลังจากที่คุณฟูมฟายนั่งเสียใจอันนั้นน่ะให้เวลาตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นคุณจะต้องยอมรับความจริงว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นในชีวิตคุณ และมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะทำใจและยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ต่อมาข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการตัดขาดอย่างเด็ดขาดค่ะ การตัดขาดอย่างเด็ดขาดเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่คุณจะบล็อกเขาหรือเปล่านะคะ การที่คุณจะตัดขาดช่องทางในโซเชียลหรือว่าทุกๆช่องทางการติดต่อกับเขาหรือเปล่า อันนั้นมันเป็นประเด็นรอง แต่ประเด็นหลักมันคือเรื่องของใจคุณนั่นแหละ ถ้าใจของคุณตัดขาด คุณไม่จำเป็นต้องบล็อกหรืออะไรเลย คุณสามารถที่จะไม่สนใจช่องทางเหล่านั้นได้ แต่ถ้าเกิดใจคุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ขาดสักทีนะคะ คุณบล็อกไปก็เท่านั้น ดังนั้นคุณควรจะตัดขาดที่ใจของคุณให้ได้ ต่อมาข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ คุณควรที่จะคิดถึงอนาคตของตัวเองเข้าไว้นะคะว่าต่อจากนี้เนี่ยคุณจะมีชีวิตไปในทิศทางไหนให้คุณเติบโตไปได้อย่างแข็งแกร่งและสวยงามที่สุด และสิ่งสุดท้ายก็คือคิดไว้เสมอว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นการผิดพลาดหรือความสัมพันธ์ที่แย่ๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคนเรา มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมากๆ เป็นธรรมดามากๆ มันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ และเมื่อคุณคิดได้ตามเหตุผลเหล่านี้นะคะ คุณจะทำใจได้ง่ายขึ้น แล้วคุณก็จะเป็นคนที่อกหักหรือว่าสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครได้อย่างสง่างามที่สุดค่ะ